ขอกล่าวความย้อนรอยนับถอยหลังเนิ่นนานคนเล่าขานจารึกมีบันทึก นานมา
ประวัติศาสตร์ และเรื่องเล่า อยู่คู่กันมานานหลายร้อยปี และพวกเราขอนำพาทุกท่าน ย้อนรอยเรื่องเล่า วีรบุรุษที่กล้าหาญ ต่อสู้กับพม่า จนพม่าถอยทัพ และพวกเรากำลังจะเล่าถึง หลวงพ่อฟ้า หรือ หลวงพ่อท่านเจ้าฟ้า คำว่า วัดดอน นั่นก็คือวัดที่อยู่ในที่สูง หลังจากผู้คนจอมเฒ่าบ้านดอน จึงเรียกวัดแห่งนี้ว่า วัดบ้านดอน และเป็นที่ที่อยู่สูงกว่าเมืองถลาง ความเชื่อของคนโบราณ เมื่อมีเมืองต้องมีวัด จึงทำให้วัดเทพกระษัตรี หรือวัดบ้านดอน เป็นวัดที่เก่าแก่ตั้งแต่อยุธยาตอนปลาย และว่ากันว่าตั้งแต่สมัยบรมครู วัดเทพกระษัตรี หรือวัดบ้านดอน จึงถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ของเมืองถลาง หากผ่านประตูทางเข้าวัดบ้านดอน จะเห็นพระพุทธรูปที่ตั้งสง่า และประดิษฐานอยู่ที่ศาลาทางเข้าหน้าวัด ชาวบ้านจอมเฒ่าบ้านดอน ได้ขนานนามท่านในด้านเวทมนต์คาถา และอยู่ยงคงกระพัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด มีสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง และมีหลวงพ่อฝา หรือหลวงพ่อท่านเจ้าฟ้า ท่านมีคาถาเวทมนต์ และอยู่ยงคงกระพัน เป็นทหาร ที่กล้าหาญ และเรื่องเล่า วีรกรรม ที่กล้าหาญ ของหลวงพ่อท่านเจ้าฟ้า ที่มีคนเคารพและศรัทธา ในความกล้าหาญของท่านสงครามเก้าทัพ หลวงพ่อฟ้า ได้ต่อสู้กับกองทัพพม่า และกองทัพพม่า ได้ใช้ดาบฟันเรือนร่างของท่าน แต่ท่าน ยังไม่ตายในที่สนามรบ หลังจากเจ็ดวัน ท่าน ก็เสียชีวิต เพราะเหตุนี้จึงทำให้คนที่รักและศรัทธาในตัวท่าน ได้สร้างอนุสรณ์เพื่อเป็นตัวแทนของท่าน หลวงพ่อท่านเจ้าฟ้า และทิ้งร่องรอยวีรกรรมประวัติศาสตร์ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน สืบหา และภาคภูมิใจ ในสิ่งที่ท่านได้กระทำต่อแผ่นดินถลาง แม้ว่ากาลเวลาจะผ่านไปเพียงใด แต่ประวัติศาสตร์ยังดำรงไว้ สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน